สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาขอโทษขอโพยอะไรอีกไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> วันนี้เตรียมพานมาขอขมามาดีเจ
นะ MadamPam
อะไรที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธอ
โอเค
ได้โปรดอโหสิกรรมให้กูด้วย เอ้ยให้ดิฉันด้วยค่ะ
กราบค่ะขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนะคะ ให้อภัยด้วยการกินเป็นถาดๆค่ะ เจอกับเบล นันทิตา
ค่ะ
จะมาถามเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับส่วนตัว
อ่า
มัน The Ghost ตอนนั้นไป
โอเค
The Ghost เนี่ยไม่ได้กลัวผีเลย
เธอไม่ได้กลัวเลย
กลัวหน้ามึง
เออ แล้วรู้ไหมทำไมถึงกลัวพอยิ่งกูยิ่งซูมหน้ากูเท่าไหร่อ่ะ
ทำไม
ยิ่งเหมือนมึงมากเท่านั้น
ดังนั้นการที่นั่งคุยแล้วไม่แต่งหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะเหมือนกัน แนะนำตัวกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบล นันทิตานะคะ
ทำไมเสียงเปลี่ยนเสียงที่เปลี่ยนเหรอ
จากรายการ เสียงที่เปลี่ยนค่ะ
เสียงที่เปลี่ยน
หรือมึงจะให้กูพูดเสียงเนี้ย
เอาเสียงปกติ
อ่ะเสียงปกติ สวัสดีค่ะเบลนะคะ เบล นันทิตาเคยเป็นผู้เข้าประกวด
อ่า
Thailand Got Talent ค่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด
ซึ่งดังมาก ซึ่งตอนนั้นเราไปเราก็ไปสมัครนะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะ MadamPam ค่ะ ซึ่งไม่ดัง
ในตอนนั้น
เขาไม่เอา เขาไม่เอา
ไปประกวดซีซั่นไหน
ซีซั่นต่อจากมึงเลย
ซีซั่นสองเลยเหรออ๋อโอเค
ใช่ซีซั่นสองเลย แล้วก็ตกรอบเลย
ไปทำอะไร
ไปร้องเพลง
อ๋อ
เสียงที่แปลก
เออ
เขาไม่ <laughs> เรามาเจอกันได้ยังไงคะ
เบลอะตอนช่วงโควิด ตอนช่วงนั้นไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเปิดดู
ไม่รู้จะทำอะไรด้วย โอเค
เปิดเปิดออนไลน์แล้วก็ไปเจอแพมมากำลังสอนแต่งหน้าอยู่ ชอบเขามาเนี่ยตอนนั้น
ชอบที่ด่าหรือชอบเพราะให้ความรู้คะ
ชอบให้ให้ความรู้แล้วก็ด่าไปด้วย มันไม่เหมือนใครไงว่าเราประทับใจเขาตั้งแต่ตอนนั้นว่าทำไมคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งจังเลย เออเอาจริงๆจริงๆเราเรา
ดูดีมากเลยอ่ะ
เราปลื้มเธอมากเทปนี้จะขอเป็นแบบไม่เล่นนะคะ เอาแบบความรู้สึกจริง ๆ เป็นผู้หญิงที่เก่งสำหรับเรา
ส่วนแพมนะคะ เจอเบลครั้งแรกเนี่ยก็ Thailand Got Talent เลย
อ่า
มันมีคำว่าเอ๊ะอยู่ในใจว่า
ผู้หญิงคนนี้ทำไมบ่าใหญ่จังวะ
ไม่กูเห็นตั้งแต่แรกเลย
เอากูรู้แล้วรู้
อีนี่ต้องเป็นกระเทยหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าเนียนนีไหมเนียนนี
เออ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  เออเออ
เนียนนีเพราะนมนมไม่ใหญ่
ใช่ ตอนนั้นตัวยังเล็กอยู่เลย เอวเล็กๆอ่า
กูก็เคยตัวเล็กเหมือนกันนะเออเคยน้ำหนักหกสิบอยู่
เออเหมือนกันใช่
ชอบเบล แต่ไม่คิดนะว่าจะได้มารู้จักกันแล้วก็รุ่นเดียวกัน
เหมือนกันเหมือนกันใช่
เพราะว่านึกในใจว่า เออ เขาคงเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ห่างกับเรามากอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยแบบ คงไม่ได้เจอหรอก แต่ก็ถามว่าชื่นชมไหมชื่นชมฟังทุกวันค่ะ
อืม ค่ะ รู้ไหมทำไมถึงรู้เพราะเพลงเบลขึ้นมานี่นางร้องได้เกือบทุกเพลงเลย
อ่า นั่นแหละ
มันวัดจากตรงนี้แหละ
เราก็บอกนะว่าเราตามจริงๆเราไม่ได้ว่าไม่ตาม
เออจริงจริง จริงค่ะ
พิสูจน์ได้ไหมครับ
อ่า
อย่ามา
อ่า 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 อย่ามาสงสารฉันได้ไหมเธอ
เธอสงสารฉัน ได้ไหมเธอเห็นไหมทีนี้มันจะตอบคำถามว่าแล้วมาเจอกันได้ยังไง
อ่า อืม
ก็คือมีคนทักว่าเราสองคนหน้าเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกเบลก็แบบมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จะทักหาแพมดีไหมอ่ะ คือมีคนทักมาเยอะมาก แต่ในใจลึกๆเราอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเจอเขา
อ่า
จริง ๆ เลยนะ เบลก็
คิดดีแล้วเหรอ
ไม่รู้ความรู้สึกเราเราชอบมาก เบลก็เลยเอารูปหน้าเบลกับแพมอ่ะมาประกบกัน แล้วก็โพสต์บน
เออ
Facebook Page ของเบลว่าขอบคุณนะคะที่มีคนบอกว่าเบลว่าหน้าเหมือนแพม ดูซิเหมือนกันไหม แล้วเบลก็แท็กแพมไป
อ่าตอนนั้นเว็บแรกคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
ใช้แอปเดียวกับกูเลย
<laughs> ไม่ใช่หมอเดียวกันใช่ไหมเออ
ไม่ใช่บอกเดียวกันใช้แอปเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาน่ารักนะเราก็เลยชวนเธอมาทำคอนเทนต์กับฉันไหม
เออ ไม่ไม่เบลบอกก่อนว่าแพมอยากมีโอกาสให้แพมมาแต่งหน้าให้จังเลย
อ่า
เออ
กล้าขอดิฉันก็กล้ารับค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันก็ติดตามคุณมานาน
ใช่ ค่ะ
นะคะแล้วก็รู้สึก happy ว่าเออเอ้ยคนดังมาทักเราก่อนอ่ะเรารู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วพอเสร็จพอเจอปุ๊บเฮ้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ
อ่าพอเจอกันจริงๆปุ๊บ เหมือนมาก
แม้ขนาดความกว้างของบ่าก็ตาม
จริง ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบสามเท่ากันอ่า
จริงโครงสร้าง
เออ
รูปหน้า
ใกล้เคียงกัน
ต้องบอกแม่กูว่าไงบอกบอกแม่ว่าไงนะคุณแม่ลืมหนูไว้
บอก คุณแม่คะลืมหนูไว้ที่โรงพยาบาลทำไมคะ
แล้วคุณแม่บอกว่าไง
หนูไม่สวยไงลูก จบเลย
ก่อนเจอกันคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งหยิ่งไหม
เบลเบลมองเขาเบลไม่ได้มองว่าเขาหยิ่งแต่เบลมองว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่ในสายตาเบลนะมองมองดูว่าเป็น
จะบอกว่าแก่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าลักคือคำว่ามาดามแพมอะเรามีความรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็น่าจะแบบอยู่ในวงวงสังคมที่ค่อนข้างกว้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเขาจะคุยกับเราไหมวะคือต่างคนต่างคิดว่าจะคุยกันไหม
อ่า เออเพราะเราก็มองในใจเอ้ยอีนี่ต้องหญิงแน่เลยเพราะมีผัวรวย
อ่า
อ่าเป็นชาวต่างชาติเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นนักแสดงอีนี่ต้องหญิงแน่
อ่า
จะต้องแบบว่ามีคนรักมาก
อ่าแล้วพอมารู้จักตัวจริงแล้ว กูเป็นยังไงคะ
ก็เป็นเหมือนกูเลยค่ะก็เป็นเหมือนกูเลยค่ะ
สันดานเดียวกันสืบสันดาน
สืบสันดานถ่ายทอดกันฮะ
เดียวกันค่ะ
ฝีมือการร้องเพลงของเบลเป็นยังไงบ้าง
ยอดเยี่ยม
ฝีมือการแสดงภาพยนตร์ของเบลเป็นยังไงบ้าง
ก็
แย่มาก
<laughs> ยังนึกในใจศพยิ้มตำนานศพยิ้ม
ศพยิ้ม
ยังไงเล่าฟังซิ
คือเบลเคยเล่นเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เบลได้เล่นรับบทเป็นแอร์โฮสเตสทีนี้มันต้องเป็น long long shot คือเป็นการถ่าย take เดียวอะยาวๆเสร็จไปพุ่งกับก็สั่ง
อืม
action ทุกคนก็เล่นกันเต็มที่มากเลย
อ่า
นะเล่นมาโหเต็มที่เต็มแล้วเบลอ่ะดันไปขำตัวละครตัวละครในนั้นซึ่งเขาเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาต้องโดนผี
เขาพูดว่าอะไรคะ
เขาจะโดนผีเข้าอย่ามายุ่งกับกู
ผีเข้า
แล้วกูรู้ไหมกูนึกถึงอะไรกูนึกถึงน้องทรายคุณแม่ขอร้อง ทุกคนเขาเล่นกันเต็มที่ร้องห่มร้องไห้แล้วเบลอย่างเงี้ย พุ่งกับบอก cut ศพยิ้ม
ตำนานศพยิ้มอยู่นะคะมีอยู่จริง
ค่ะหลังจากนั้น <laughs> ดิฉันก็ไม่มีผลงานอีกเลย
เป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เบลได้เล่นนะคะ
ในชีวิต
หลายคนจะจำเบลได้จาก Got Talent
ใช่
แล้วก็เพลงเสียงที่เปลี่ยน
ค่ะก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยน Paradise หยุดสงสาร
อ่า อ่า
ที่คนทุกคนจำได้แล้วก็ไม่ได้ขอให้มารักที่ประกอบภาพยนตร์อ่ะ
อ่า อ่าดังนั้นเนี่ยการที่เบลทำแล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สังคมยอมรับอะเบล
อ่า
happy ปะ
happy ในตอนนั้นเพราะว่าจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากสำหรับ แอล จี บี ที คิว มันยังไม่เปิดกว้างเหมือนทุกวันนี้
อืม ใช่
ตอนนั้นที่ออกไปอ่ะยอมรับเลยว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันนะเราก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงจะเป็นหัวหรือก้อยแต่พอพอเราได้ร้องออกไปปุ๊บมันทีนี้มันกลายเป็นทั่วโลกในตอนนั้นที่ได้รู้จัก
อืม อ่า แล้วหลังจากที่เรามารู้จักกันแล้วคิดว่าจะคบกันต่อยาวไหม
ก็ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ว่าจะตีกันเมื่อไหร่
ว่าจะตีกันเมื่อไหร่ค่ะ
เพราะว่าแย้งกันอยู่นะคะบางทีก็เถียงไม่ถูกใจก็ทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่มีงอนกันนะ
อ่า ไม่มีเลย
เหมือนกับว่ามีอะไรเราก็พูดกันตรง
ใช่เพราะเบลจะบอกแพมก่อนเสมอว่า
ๆอืม
มึงอย่าโกรธกู
อ่า
โดยที่กูไม่รู้นะว่ามึงอะโกรธกูแล้วอยู่ดีๆพอพอหายโกรธแล้วมาง้อกูเองไม่เอานะถ้ามีอะไรให้บอกกูตรงๆ
โกรธเองง้อเองนักเลงพอค่ะ
ใช่ค่ะ
โจทย์นี้เกิดขึ้นกับแม่แขกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่เราก็เลยทำ
ซึ่งแม่แขกบอกว่า
บอกว่าไง
มึงโกรธกูตอนไหนคะ
<laughs> ขนาดคนโดนโกรธไม่รู้เรื่อง โกรธตอนไหนอะ
ดังนั้นอันนี้คือที่มาของเบล นันทิตาที่บอกว่ามึงบอกกูก่อนนะ
มี ใช่มีอะไรต้องบอกกูเลยนะถ้าไม่ชอบอะไรกูพูด
อ่า อ่า
อ่าแล้วนี่คือมันก็จะได้จบตรงนั้นเลยไงคะ
อ่าจะได้จบจบไป
อ่า ใช่
วันนี้ happy นะที่ได้มาเป็นเพื่อนเบลแต่เบลคิดยังไงไม่รู้นะแต่แพมก็ดีใจที่ได้มาเจอเบล
ค่ะ เอาดีใจ ดีใจสิคะที่ได้มาเป็นเพื่อนมาดามแพมค่ะถ้าเบลไม่ดีใจแล้วเบลไม่ไม่รู้สึกภูมิใจเบลจะไม่มาสิงร่างของมาดามแพมแน่นอน
เดี๋ยวทุกคนคะต้องจำเบลให้ได้นะคะอย่าจำแค่ในรูปลักษณ์ของมาดามแพม
ค่ะ
เจอที่ไหนก็ทักให้เป็นกำลังใจให้เบลบ้าง
ได้ค่ะ
ถ้าขอถ่ายรูปบ้างก็จะเป็นพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเบล นันทิตาบอกว่ามึงเดี๋ยวกูถ่ายให้ แฟนคลับถ่ายรูปแล้วเบล
เออ
นันทิตาบอกว่าเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูถ่ายให้
เดี๋ยวกูถ่ายให้ซึ่งตอนนี้เนี่ย
เป็นบทเป็นช่างภาพอ่า
บอทช่างภาพช่างภาพมาดามแพมแล้วหนึ่งก็ต้องขอบคุณเบลจริงๆที่ให้โอกาสแล้วก็ให้มิตรภาพคำว่าเพื่อน
เช่นกันค่ะ
นะคะก็ทุกคนคะเร็วๆนี้เบลจะมีซิงเกิลใหม่คอยติดตามนะคะว่ามาดามแพมจะแชร์หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะคะแล้วก็รอดูว่าหน้านางเอกอ่ะเป็นยังไงด้วยค่ะ
ต้องรอดูด้วยนะคะ โอ้โหเป็นอะไรที่น่าติดตามมากลุ้นนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรขอบคุณเบลมากค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ